สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นเทศกาลของครอบครัวที่เราจะได้แสดงออกถึงเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่หรือผู้มีพระคุณ ในนามของบริษัท Absolute Health Innovation ขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านและครอบครัว พบกับความสุขความเจริญ มีโชคมีลาภทุกๆคนเลย ในเทศกาลนี้หลายท่านเนี่ยน่าจะต้องเดินทางไกลกับภูมิลำเนา ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเดินทางเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกล ซึ่งมันอาจจะมีความเสี่ยงหรือมีอันตรายอยู่ได้ ผมก็เลยขออนุญาตแบ่งปันข้อแนะนำดีๆ เพื่อให้ท่านเนี่ยเดินทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ 1. ตรวจสภาพรถให้พร้อมก่อนออกเดินทาง เช่น ระดับของน้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ ยางรถยนต์ 2. คนขับ งดดื่มสุราหรือของมึนเมา เนื่องจากว่าอาจจะทำให้เกิดการเสียสมาธิในการขับรถได้นะครับ 3. พักผ่อนให้เพียงพอทั้งคนและรถ อย่าขับต่อเนื่องกันนานๆ ต้องพักรถบ้างนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หรือว่าอาจจะทำให้เครื่องยนต์เสียได้ และช่วงนี้อุณหภูมิหรืออากาศเนี่ยมีความร้อนสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ หากท่านใดที่รู้สึกเมื่อยล้าอ่อนเพลีย นอนไม่หลับ หรือมีอาการร้อนวูบวาบ ด้วยความรู้ทางด้านการแพทย์แผนโบราณและสมุนไพรขอแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่ดับความร้อนได้ ลดอาการอักเสบ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้ ที่สำคัญเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของโคเอนไซม์ Q10 ที่จะช่วยเพิ่มพลังงานลดอาการอ่อนเพลียให้ท่านได้ ซึ่งจะช่วยให้ตอนกลางวันเนี่ยรู้สึกสดชื่นตื่นตัว แต่ตกตอนกลางคืนเนี่ยสามารถหลับได้สนิท โดยทางบริษัท Absolute Health เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งที่เข้า condition เข้าเงื่อนไข แต่เราไม่สามารถโฆษณาได้ ถ้าเกิดสนใจสามารถติดต่อมาหลังไมค์ได้ครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย เที่ยวให้สนุก และมีความสุขกับครอบครัวนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์